หอยครก ถ้าไม่มีเตาแบบนี้ใช้เตาทาโกยากิหรือว่ากระทะขนมครกทำได้นะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย การทำตัวแป้ง ใช้แป้งข้าวเจ้า สองร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าจะตวงก็ สองถ้วยตวงแล้วตักออก หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม หรือประมาณ หนึ่งถ้วยตวงครึ่ง ผงปรุงรส รสหมูหรือรสไก่ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ ยี่สิบสอง กรัม เรียกง่ายๆก็พวกผงคนอผงรสดีนั่นแหละค่ะ น้ำเย็นจัดๆ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตัวส่วนผสมที่ได้มันจะออกมาเหลวๆประมาณนี้นะคะ เทส่วนผสมที่ได้ลงขวดซอส หรือว่าจะใช้เป็นกาน้ำก็ได้ค่ะ คือส่วนผสมมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเทใส่ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เต็มขวดแล้วก็พอ ถ้ามันหมดเราค่อยเติมเพิ่ม แต่ก่อนเททุกครั้งคนแป้งด้วยนะ เนื่องจากว่าแป้งบางส่วนจะตกตะกอนนอนก้นอยู่ที่ด้านล่าง เดี๋ยวพักในส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมส่วนผสมของไข่กันค่ะ นำไข่ไก่มา ยี่สิบสอง ฟอง ในคลิปใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง ใช้เบอร์อื่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่พอเนี่ย ค่อยทำเพิ่มทีหลังก็ได้ ตามด้วยต้นหอมซอยครึ่งถ้วยตวงหรือว่า สี่สิบ กรัม จริงๆแล้วตัวต้นหอมหั่นเล็กกว่านี้ก็ดีค่ะ แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ สามส่วนสี่ ถ้วยตวงหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงปรุงรสใช้รสหมูหรือรสไก่ก็ได้ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ใช้เกลือพริกไทยแทนได้นะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อน ถัดมาการทำน้ำจิ้ม ใช้น้ำจิ้มไก่ สองร้อย กรัม ซอสพริก หกร้อย กรัม ในคลิปป้าใช้ซอสพริกศรีราชา ถ้าไม่มีใช้แบบอื่นก็ได้ค่ะ จะใช้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ได้นะแล้วแต่ เติมน้ำที่ต้มจนเดือดแล้วลงไป สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนผสมให้เข้ากัน แล้วชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มตามชอบได้เลยค่ะ นำซอสที่ผสมจนเข้ากันดีแล้วใส่ขวดซอสเตรียมไว้ ในขวดมันดูน้อยๆ เพราะว่าป้าแบ่งมาใช้แค่นิดเดียวก่อนนะคะ จากนั้นนำน้ำมันปาล์มเทใส่ขวดซอส หรือใส่กาน้ำก็ได้ค่ะ จะได้เทลงบนเตาลงบนกระทะง่ายๆ ถัดมาค่ะอีกหนึ่งส่วนที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือหน้าต่างๆที่จะเอาไว้ใส่ในหอยครก มันชื่อหอยครกก็จริงแต่ว่าวัตถุดิบอื่นๆที่เขามักจะนิยมนำมาใช้กันนอกจากหอยแมลงภู่แล้วก็จะมีปูอัด ไส้กรอก แต่ในคลิปนี้ป้าจะเพิ่มตัวมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ทูน่ากระป๋องเข้ามาด้วย ปูอัดหนึ่งแท่งป้าหั่นแบ่งแปด ส่วนไส้กรอกหนึ่งแท่งป้าหั่นแบ่งเป็นสิบสองชิ้นเลยค่ะ ส่วนทูน่าป้าจะตักใส่ประมาณ สองจุดห้า กรัม แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสป้าจะใส่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อหอยครกหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะไม่ใช่หนึ่งไม้ ส่วนหอยแมลงภู่จะใส่หนึ่งตัวต่อหนึ่งชิ้น คือพวกนี้เนี่ยถ้าทำกินเองหรือว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของต้นทุน จะใส่ปริมาณเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ที่ป้าใส่ปริมาณเท่าที่บอกไปเนี่ยเนื่องจากว่า
ป้าต้องการให้ต้นทุนเฉพาะหน้าหอยครกอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ถึง ห้าสิบ สตางค์ต่อชิ้น
หอยครกวันนี้ป้าจะทำแบบเสียบไม้ค่ะ ป้าจะใช้เตาตัวนี้นะ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada ประมาณ พันสี่ร้อย นิดๆนะคะ รวมค่าจัดส่งแล้ว ถ้าไม่มีอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ใช้เตาทาโกยากิหรือว่าเตาขนมครกแทนได้ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ เตาตัวนี้เนี่ยต้องต่อกับแก๊สค่ะ ใครต่อไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปมีสอนต่อให้ดูด้วย ถ้าใครใช้เตาแบบนี้ก็เอาไม้วางตามแนวร่องของเครื่อง สำหรับไม้ที่นำมาใช้งานแนะนำให้ใช้เป็นไม้ขนาด สิบ นิ้วขึ้นไป เพราะว่าถ้าสั้นกว่า สิบ นิ้วมันจะสั้นไปอะค่ะ จับไม่ถนัดมือ วางไม้แล้วเปิดเตาเทน้ำมันลงไปใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันน้อยเกินไปแป้งมันจะด้านแล้วก็ไม่ค่อยกรอบ เมื่อเทน้ำมันลงไปเสร็จแล้ว แล้วเตาก็ร้อนแล้วเนี่ย นำแป้งที่เตรียมไว้มาค่ะ เขย่าทุกครั้งนะก่อนใช้ เพราะว่าแป้งบางส่วนอาจจะตกตะกอนนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างของขวด จากนั้นเทแป้งลงไปในหลุมค่ะ แต่ไม่ต้องเทจนเต็มนะ ต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับไข่แล้วก็หน้าด้วย ทีนี้สำหรับมือใหม่ป้าอยากแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำทีเดียวทั้งเจ็ดไม้ค่ะ เดี๋ยวจะใส่หน้าไม่ทัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่สุกก่อนก่อนที่จะใส่หน้า หน้าจะหลุดออกจากหอยครกได้ง่าย เมื่อแป้งเริ่มสุกเทส่วนผสมของไข่ลงไป ถ้าไม่อยากให้เลอะเทอะตักหยอดเอาก็ได้นะคะ ตัวไข่คนๆซะหน่อยก่อนเทเพื่อให้แครอทและต้นหอมกระจายตัวได้ทั่วๆ ก่อนที่ไข่จะสุกรีบนำหน้าที่ต้องการวางเรียงลงไป ระหว่างที่รอให้หอยครกสามไม้แรกสุกกรอบ เราก็เทส่วนที่เหลือค่ะ คืออย่างนี้นะ ใครเก่งๆเซียนๆแล้วเนี่ย เทรวดเดียวเจ็ดไม้เลย ไม่ต้องมาทำทีละสามไม้สี่ไม้เหมือนป้าก็ได้นะจ๊ะ จะบอกว่าเตาแต่ละตำแหน่งความร้อนไม่เท่ากันแหละ ตอนทำเนี่ยสังเกตด้วยนะ หลังจากเทไข่วางหน้าลงไปแล้วเนี่ย บางครั้งนะไข่มันแบบสุกเกินไปอะค่ะ ทำให้หน้าไม่ค่อยติด เราสามารถตักตัวไข่หยอดเพิ่มลงไปได้แบบนี้นะจ๊ะ เพื่อให้ไข่เนี่ยช่วยคลุมหน้านิดนึง หน้าจะได้ไม่หลุดออกจากกัน ถ้าน้ำมันน้อยเกินไป ดูแล้วเอ๊ะแป้งมันจะด้านๆหรือเปล่า ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปได้ในระหว่างที่ทำนะคะ ย้ำอีกรอบน้ำมันน้อยเกินไป แป้งจะไม่กรอบนะ ถ้าแป้งหรือไข่แต่ละไม้มันติดกันให้ใช้ช้อนโลหะหรือว่าเกรียงช่วยตัดตัดตัดออกจากกันเด้อ ทีนี้เมื่อไข่ด้านบนสุก พลิกกลับด้านหอยครกได้เลยค่ะ เพื่อให้หน้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันออกจะเกรียมๆแล้วก็สุกดี ตัวแป้งและไข่ต้องสุกในระดับหนึ่งถึงพลิกกลับด้านได้นะคะ ถ้าพลิกกลับด้านเร็วเกินไป ตัวหอยครกอาจจะหลุดออกจากไม้หรือว่าตัวหน้าอาจจะหลุดออกมาได้ค่ะ ลองพลิกกลับด้านดูนี่สุกดีเรียบร้อยแล้ว ถ้าสุกแบบนี้แล้วนำขึ้นจากเตาแล้วพักไว้บนตะแกรงได้เลยค่ะ กินตอนร้อนๆนี่นะคะ แป้งจะกรอบๆอร่อยฟินมากๆ เวลาจะเสิร์ฟหรือจะขายนะคะ ก็เอาตัวหอยครกมาบีบซอสลงไป โรยต้นหอมซอยแล้วก็พริกไทยป่นเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ สำหรับตัวถุงป้าใช้ถุงกระดาษแบบนี้นะคะ ไซส์ สิบสองคูณยี่สิบห้า เซน ด้านในถุงอันนี้เนี่ยเขาจะมีเคลือบกันน้ำมันอยู่ค่ะ อันนี้ป้าสั่งออนไลน์มานะ ใครอยากได้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ นี่เอาหอยครกใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยขายได้แล้วจ้า ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของแป้ง ไข่ แล้วก็น้ำจิ้มต่อหนึ่งสูตรนะคะ แป้งข้าวเจ้า เก้า บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าบาทหกสิบสตางค์ น้ำส้มสายชู ห้าสิบ สตางค์ ผงปรุงรส ห้า บาท น้ำ ห้า บาท ไข่ เจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ แครอท สิบสอง บาท ต้นหอม สิบ บาท ซอสพริก ยี่สิบ บาท น้ำจิ้มไก่ หก บาท พริกไทย ห้า บาท น้ำมันพืช ยี่สิบห้า บาท รวม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ไม้ ไม้หนึ่งคือ ห้า ชิ้นนะคะ สมมุติว่าทำได้ ห้าสิบ ไม้ก่อนแล้วกัน ต้นทุนแป้ง ไข่ และน้ำจิ้มต่อไม้จะอยู่ที่ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ตัวไม้เสียบขนาด สิบ นิ้ว แพ็คหนึ่ง ยี่สิบ บาท มี แปดสิบแปด อัน ดังนั้นไม้เสียบ หนึ่ง อันจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม สตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้ แป้ง ไข่ แล้วก็น้ำจิ้มที่คิดไว้แล้ว สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ไม้ สิบ นิ้ว ยี่สิบสาม สตางค์ หน้าเนี่ย อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ป้าพยายามควบคุมให้ไม่เกิน ห้าสิบ สตางค์ต่อหน้า ถ้าเกิดว่า หนึ่ง ไม้มี ห้า ชิ้น หน้าก็จะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์ ถุงกระดาษที่ป้าใช้ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ จริงๆราคาไม่ถึงนะคะ อันนี้บวกค่าจัดส่งให้ด้วย เผื่อว่าใครสั่งออนไลน์ ค่าแก๊สตีไปว่า หนึ่ง บาท รวม แปดบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อ หนึ่ง ไม้ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะคะ ป้าจะขายไม้ละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท และแน่นอนถ้าเกิดว่าคิดว่าถูกไปหรือคิดว่าแพงไป คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง แล้วบวกกำไรที่พอใจเองได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน รวมถึงกำไรที่พอใจแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ บางคนทำแล้วอาจจะเจอปัญหาว่า เอ๊ะป้าทำไมแป้งเหลือ เอ๊ะป้าทำไมไข่เหลือ คืออย่างนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณของแป้งและไข่ที่เราเทลงไปด้วยค่ะ บางคนเทแป้งมาก เทไข่น้อย ถ้าเป็นแบบนี้ไข่ก็จะเหลือ แป้งก็จะไม่พอ กรณีนี้ก็อาจจะต้องไปผสมแป้งเพิ่ม หรือว่าบางคนเทแป้งน้อย เทไข่เยอะ แบบนี้แป้งก็จะเหลือ ไข่ก็จะไม่พอ ก็ให้ไปเตรียมไข่เพิ่มนะคะ ถ้าทำแล้วแป้งเหลือใช้ไม่หมด สามารถเก็บใส่ถุงรัดยาง หรือเก็บใส่กล่องปิดฝา แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้สักหนึ่งคืนนะคะ ก่อนใช้งานเอาออกมาตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งคลายเย็น แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนใช้ หรือถ้าจะทำน้อยๆกินนิดเดียวก็หารสูตรเอาได้เลยนะคะ ทำแค่ครึ่งสูตรอะไรแบบนี้ก็พออ่า ใครต่อแก๊สไม่เป็นนะคะ อันนี้ขอสาธิตด้วยสามีอีฉันเองนะคะ ใครต่อเป็นแล้วข้ามไปได้เลยค่ะ มีตัวเครื่องแล้วก็ต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะคะ เจ้าตัวสีเขียวๆเนี่ย
ปรับแรงดันแก๊สความดันต่ำ
อ่ะ แล้วไงต่อ
ตัวนี้นะครับ
อันนี้ซื้อแยกมาจากเครื่อง
ครับซื้อแยกมาจากเครื่องก็แล้วก็ถ้าเรารัดไอ้
รัดทำไมอ่ะ
รัดไขควงให้มันแน่นๆนะ
รัดทำไมอ่ะ
รัดรัดไอ้เข็มขัดให้มันแน่นๆเดี๋ยวสายมันแก๊สมันหลุดครับมันรั่ว
นี่คือช่างผู้ชำนาญการของเรานะคะ กาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตัวที่ต่อแก๊สเข้ากับเตาของเราอะค่ะ มันจะอยู่ที่ด้านขวามือของเครื่องนะคะ จะเป็นท่อแบบนี้ค่ะ
กดระมัดระวังหน่อยเนี่ยอย่าไปกดแรงมากใส่ไอ้สายแก๊สไปสายยางนะครับแล้วก็รัดด้วยเข็มขัดโอเคถ้าหลุดก็แก๊สรั่ว
อ่า
โอเคก็ตัว regulator ด้านนี้ก็ไปต่อกับเตาแก๊สเอ้ยไปต่อกับแก๊สนะครับก็ต่อก็เหมือนต่อเตาแก๊สบ้านทั่วไปครับ
เป็นเนี่ย
เอ๊ะทำไมมันไม่เข้า
แล้วอีกด้านนึง
โอเค
อันนี้พร้อมใช้แล้วใช่ไหมคะ
พร้อมใช้แล้วครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองใช้สิ เมื่อต่อทุกอย่างเรียบร้อยแน่นดีแล้วนะคะ ก็เปิดเตาใช้งานได้เลยค่ะ ตอนเปิดก็หมุนเหมือนเตาแก๊สปกติทั่วไปเลยนะคะ
ก็หมุนอย่างนี้นะฮะ
มันจะดูไฟยากนิดนึงอะค่ะ ต้องมาส่องดูตรงรูนี้นะคะ แล้วจะบอกว่าตอนใช้งานตัวเครื่องรอบๆเครื่องทั่วทั้งเครื่องร้อนมาก ระวังอย่าเอามือไปโดนเด็ดขาดนะคะ ราคาของที่ซื้อมาใช้ในคลิปนี้เผื่อว่าใครอยากจะลงทุนขายจะได้พอประมาณการคร่าวๆได้นะคะ เครื่องทำไข่นกกระทาเสียบไม้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาทรวมส่ง หัวปรับแก๊สแรงดันต่ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ไม้เสียบแพ็คละ ยี่สิบ บาท ป้าซื้อมา สาม แพ็ค น้ำมันพืช ห้าสิบเก้า บาท ถุงกระดาษแบบที่ป้าใช้ในคลิปนี้แพ็คหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ บาท ไส้กรอก ห้าสิบห้า บาท หนึ่ง แพ็ค หอยแมลงภู่ เจ็ดสิบ บาท ชีส หนึ่งกิโล สามร้อยสามสิบ บาท ทูน่ากระป๋อง สี่ กระป๋อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ปูอัดแพ็คละ เจ็ดสิบแปด บาท แป้งข้าวเจ้ากิโลกรัมละ สามสิบหก บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท น้ำส้มสายชู สิบเจ็ด บาท ผงปรุงรส ยี่สิบห้า บาท ไข่ หนึ่งร้อยหก บาท หนึ่งแผง แครอท ยี่สิบ บาท ต้นหอม สิบ บาท ซอสพริก หนึ่งร้อย บาท น้ำจิ้มไก่ สามสิบ บาท พริกไทยนี่ใช้ของเก่านะคะ จำราคาไม่ได้ รวมคลิปนี้ป้าจ่ายเงินซื้อของไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท <gasps> ปาดเหงื่อแป๊บ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ